ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสาปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสาติปาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุตันตังกิริเมกรังอุทิตโกรจเสนมารังทานาทิตัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปรันติงโครัมปนารวกมกมทาตยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงปัจจวรังอติมันตภูตังทาวังกิจักกมสเนวสุทารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ อิตคาคมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุ ชยมังครานิกาตวานากาตมุทลังอิวกาปินิยจินจายตุกวัจนังชนกายมันเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง ยังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทภูตปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังครานิ โกปนันทพุทธคังวิพุทธังมเหติงโกเตระเตระพุทธเกนะตมาปยัน อิทุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ คาหเตติพุทธเกนะสุธาตหาตังพรหมังวิสุทธิชุติเมติปะ วิธานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตตคาทายโยวาจโน เตมตันติหิตวานะเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติธรรมยนโรสปัญโยมหังการรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพ ปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวะ โนเอวังตวังวิจโยโหหิจยังสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตาวิ คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง